เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต มาอยู่กับช่อง Tomนิต ผมยาวมาก ผม ผมยาวมากกระเซาะกระเซิงนะครับผมนะ มาอยู่กับช่อง Tomนิตเช่นเคยครับ กับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมอยู่ด้วยกันมันคือไกลแท้มาไกลๆก็ <laughs> มา มันบ่มีหวีมันก็ต้องใช้มือนี่แหละครับเนาะ มาครับเห็นหน้ากันครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ หัวถึกๆ เป็นไงบ้างสำหรับฮานอย เข้าไหมโอเคไหมศูนย์มาอยู่นะ มันต้องมาแล้วศูนย์มาอยู่ครับแต่ว่าเข้าสายรูดเนาะศูนย์อ่ะ แล้วก็เข้าบนล่าง ฮานอยพิเศษครับใครเข้าแล้วก็ต้องหยุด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 เพราะว่ามันโชคดีเนาะมาบนล่างเลย ใครได้บ้างใครตามบ้างโชคดีมีชัย มันต้องได้ มาเข้าบนล่างนี่เขาก็ นะมีกำลังใจเล่น การที่เราเล่นหวยอย่าเลือกเล่นไม่ใช่เอาแต่ตัวเน้นมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะออก มันน้อยกว่ามากความเสี่ยงมันเยอะ อย่าไปเลือกครับเข้ากับเขามันก็มีเขาไม่หลุดนั่นแหละนะ ฮานอยวันนี้วันพระวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษออก ห้าห้าเจ็ดล่างออกเจ็ดห้า บนล่างห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอ้ แบบออกแบบนี้ก็โชคดีแหละบนล่าง ฮานอยปกติออก เก้าหนึ่งเจ็ดล่างออกแปดศูนย์ครับโอเคครับ ศูนย์มาสายรูดนะ สายรูดมาพุ่ง ส่วน วี ไอ พี ออกสามสามสี่ ล่างออกหนึ่งสามครับ โอเคครับ เราก็นั่นแหละครับ เขาแล้วก็หยุดหยุด ได้ก็ดีก็เสียนะ แนวทาง Tomนิต ได้ก็ดีก็เสีย มาลุ้นต่อกันอีกยาวๆไป ลุ้นต่อครับ ศูนย์วันนี้ตัวสายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่ศูนย์เหมือนเดิมครับ นะ เราขาดศูนย์ไม่ได้หรอก ถ้ามันหลุดไปสองวันนี้เข้าแน่นอนมันก็มาอยู่เท่าเมื่อวานนี้แต่วันนี้มันก็ต้องมาอีกนะครับนะ สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่ศูนย์ศูนย์ ตัวเน้นครับตัวแดง ตัวเน้นตัวแดง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดเน้นสองตัว ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดครับ รูดศูนย์วิ่งศูนย์จัดไป ศูนย์จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ทวนอีกครั้งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สามรูดศูนย์วิ่งศูนย์ เราอย่าเลือกเล่นนะครับผม ถ้าเขา ถ้าบ่เขามันจะเสียดาย ถ้าเขาเลือกตัวเล่น เนาะถ้าบ่เขา ใน ตาแรกเราห้าบาทตาสองเราต้องเพิ่มยอดนะครับแนวทางการซื้อหวย ถ้าเข้าแล้วก็หยุดขอร้องให้หยุด มาไปต่อกันที่ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวเด่น เจ็ดครับ เจ็ด เจ็ดจับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดจับคู่ก่อนเอาใหม่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ทวน ไปแล้วเนาะ โอเคบ่ครับ มักบ่มือนี่ มา อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมา ตกกันครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ครับ โอเค ตัวกัน หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ครับ สิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะจัดไป สิบตัวเจาะสายลูดสายวิ่ง จัดไปครับผมท่านผู้ชม มักกะจัดบ่มักกะ ดูเป็นไว้เป็นแนวทางเลือก ผมเท่าก็ยาว ผู้ใดไม่ บัตเตอเลียนมาตัดผมให้แน่ มา จับสามตัว หนึ่งศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด โอเคครับ แนวทางฮานอยวันนี้นะ อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ ชอบให้กดไลค์ใช่กดเลิฟกดหัวใจกดมาครับ มาลงเป็นแนวทางให้สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์